ตัวละครใหม่หาจากไหนบ้างและ Adventure Game Mode ตัวนี้เล่นยังไง ไปดูสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Anime Ranger X Anime Vanguard Allied Crossover Blox Fruits บริการรวดเร็ว สะดวกปลอดภัยแน่นอน 100%และยังมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจกดเข้าลิงก์ใต้ description ได้เลย โอเคผมก็คอนเทนต์หลักในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอธิบายเรื่องการลง Adventure Game Mode และการหาตัวละครต่างๆ ที่เข้ามาในอัปเดต 6.5 นั่นเองนะครับผมซึ่ง หลักๆเลยนะครับอัปเดตนี้เนี่ยจะมีตัวละครที่เข้ามาถึง 5 ตัวเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมก็จะมีโหมดใหม่มาด้วยก็คือ Adventure Game Mode ตรงนี้นั่นเองนะครับโอเค ก็วิธีการหาตัวต่างๆเนี่ยมันจะมีอยู่ 5 ตัวใช่ไหมที่เข้ามาเนี่ยก็อย่างแรกเลยนะครับตรงนี้ Adventure Mode เข้ากดเข้ามาเลยนะครับผม reward ที่เราจะได้จากการเล่นเนี่ยก็จะมี Salamander Scarf ก็คือเป็นของ Evo Adventure Portal อันนี้แหละคือจุดสำคัญเลยนะครับไอ้ Portal อันเนี้ยแล้วก็ Celestial Key Celestial Key นี่ก็คือของ Evo เช่นกัน แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัว Secret นั่นเองครับ Celestial Mage นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวที่เหลือเนี่ยจะอยู่ใน Adventure Portal ทั้งหมดเลยนั่นเองครับ ตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นตัว Secret ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ Portal กันก่อนแล้วกัน Adventure Portal ตรงนี้นะครับไปลองกดเข้าไปดู นี่นะครับผมซึ่งตัวละครหลักๆ ทั้งหมดเลยเนี่ยจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนั่นเองนะครับ Dark Sorcerer Fairy Queen Salamander Spirit Queen นะครับอยู่นี่หมดเลย โอเค แล้วก็ต้องอธิบายการเล่น Adventure Game Mode ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมก่อนแล้วกันไปโอเคครับผมก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผมจะสังเกตได้ว่าซ้ายบนเนี่ยมันจะเขียนว่ามี 50 wave กันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับซึ่งใน 50 wave เนี่ยทุกๆ10 wave เนี่ยมันจะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะเล่นต่อหรือว่าเราจะออกณตรงนั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นต่อเนี่ยเกมก็จะดำเนินต่อไป 20 wave 30 wave 40 wave ซึ่งการที่เราดำเนินการต่อเนี่ยมันจะทำให้เราได้อะไร ก็คือเวลาเรากดเริ่มไปต่อนะครับเราจะได้คูณโอกาสได้นะครับหรือว่าโอกาสออกหรือว่าคูณเปอร์เซ็นต์ luck นั่นแหละครับผมว่าเราจะได้โอกาสได้ตัวและของต่างๆเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรารอที่ wave 10 ให้ดูในกันนะครับซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรนะครับสำหรับคนที่พอมีของ สักนิดสักหน่อยนะครับพอมีทีมที่ดีอยู่นะครับ มันไม่หลักล้านด้วยซ้ำนะครับ เป็นหลักแบบแสนหลักหมื่นแค่นั้นเอง นะครับก็ถือว่าเล่นง่ายกันเลยทีเดียว อ่ะตอนนี้ wave ที่ 10 แล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับผม Adventure Mode Luck Multiplier ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา Endure หรือว่าเล่นต่อเนี่ย Luck Multiplier ตัวนี้เนี่ยมันก็จะคูณทวีคูณไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ก็จะคูณ 2 คูณ 4 คูณ 8 อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือก Evade หรือว่าหลบหลีกหลบหนี ก็คือเราก็จะมีโอกาสได้เปอร์เซ็นต์ drop ตามนี้เลยนั่นเองนะครับเนี่ยสำหรับ5% Adventure Portal 20% Celestial Key 5%และตัวละครเนี่ย 0.05%ซึ่งมันน้อยมากเลยนะ ก็กดเล่นต่อไปก็ได้นั่นเองนะครับ แต่เหมือนว่าตอนนี้มันจะยัง bug อยู่นะครับ ช่วงนี้ไม่รู้ว่าแก้หรือยังนะ แต่ว่านะที่ทำคลิปตอนนี้คิดว่าน่าจะยัง bug อยู่นะครับสำหรับใครที่ทีมโหดนะครับ เราก็กดเล่นไปเรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าทุกการกดเล่นต่อเนี่ยพละกำลังของตัวที่ออกมาเนี่ยคือหรือศัตรูที่ออกมาเนี่ย stat ของเขาเนี่ยจะคูณ 1.25 ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น ซึ่งก็จะเก่งขึ้นนิดนึงครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นจนถึง wave 50เนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นเลยก็ได้นะครับผมประมาณนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังชิวๆเนี่ยผม wave 20 30เนี่ยก็ยังง่ายๆอยู่ คิดว่า wave 40 50 อาจจะยากสำหรับบางคนก็ได้นะครับผมประมาณนั้นโอเคก็เดี๋ยวลองเล่นให้ถึง wave 50 กันเลยแล้วกันนะครับโอเคครับผมก็ตอนนี้เราคูณ 2 ไปเรียบร้อยนี่จะเห็นได้นะครับว่าโอกาสเนี่ยมัน drop มากขึ้นนั่นเองนะครับผมเราก็ไปกันต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวเล่นให้ครบ wave 50 ไปเลยนะครับเพื่อดูว่าเราได้อะไรบ้างนั่นเอง โอเคครับผมก็ตอนนี้ luck multiplier เราอยู่ที่คูณ 3 ไปเรียบร้อยแล้วอ้าวโอเคแปลว่าการคูณของเขาเนี่ยคือมันจะเพิ่มไปทีละคูณนะครับคูณ1คูณ2คูณ3คูณ4ประมาณนี้นะครับไม่ใช่คูณแบบทวีคูณอย่างนั้นนั่นเองนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยโอเคผมก็ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือ luck multiplier คูณ4นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับให้สุดไปเลย เรียบร้อยครับผมก็ตอนนี้ wave ครบ50เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรากด endure ต่อเอา เดี๋ยว เฮ้ย bug แล้วเห็นไหม ก็วันนี้ผมมัน bug แล้วนะครับ โอเคผมก็ Adventure Mode เราเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปลง portal กันต่อนะครับซึ่งก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตะกี้เนี่ยเล่นจบไปแล้วเราได้อะไรมาบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือน <laughs> เกมมันยัง bug อยู่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้ตอนไหนเนี่ยโอ้ยก็มากลับมาที่ล็อบบี้แล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อลองที่ portal นะครับ portal เนี่ยไม่มี bug นะครับแต่ว่าโหมดตะกี้เนี่ยมัน bug อยู่นะซึ่งก็ผมแนะนำนะครับสูตรวิธีการเล่นลงไอ้ Adventure Mode อะเล่น10 wave นะแล้วกด Endure ออกมาได้เลยเอ้ยไม่ใช่กด evade ออกมาได้เลยนะครับหลบหนีออกมาเลยนะครับมันจะได้ของมากกว่านะครับหรือว่าคือมันได้ของแน่นอนนะครับมันจะไม่ bug อะโอเคผมก็ตอนนี้เรามาอยู่ใน portal แล้วโอเคก็ต้องบอกเลยนะครับว่า portal เนี่ยผมว่ามันคล้ายๆกับบอสโบลอสนะครับมันจะมีบอสตัวใหม่มันจะมีบอสตัวใหญ่ออกมาเนี่ยเลือด 1.5 billion นะครับนี่ประมาณนี้นะครับเราแค่ตีเขาให้ตายแค่นั้นเลยนะครับคือชิลมากๆนะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีซองจินวูเนี่ยเรียบร้อยนะครับ19วิเท่านั้นเห็นไหมเนี่ย portal เราก็เล่นสบายๆไปเลยนะครับผมหลักๆก็คือการที่เราไปเก็บ portal นั่นแหละครับนี่เห็นไหมแล้วถึง5 billion เนี่ยมีซองจินวูก็ชิลแล้วนะครับผมโหดมากสำหรับซองจินวูเรียบร้อยบ้านแตกนี่เห็นไหม ชิลจัดๆโอเคผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับอัปเดต 6.5 นั่นเองนะครับผมทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับผมส่วนตัวผมมองว่ามัน bug มากเลยผมรู้สึกว่ามันแบบ bug เกินนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงแล้วนะที่ผมอัดอยู่เนี่ยก็ยัง bug อยู่นะครับยังไม่ได้แก้อะไรเลยนะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะซึ่งก็โอ้ยจบไปแล้วก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วผมสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่มีตัวให้ผมรีวิวเนี่ยสามารถทัก DM มาใน Discord ได้เลยนะครับและตอนนี้ช่องผมมี Discord Community นะครับผมสามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยได้นะแล้วก็นะครับประมาณนั้นลิงก์อยู่ใต้ description เลยใครที่มีตัวใหม่ๆแล้วก็ทัก DM ส่วนตัวใน Discord มาให้ผมรีวิวให้ก็ได้นะครับเพราะตอนนี้ผมยังไม่มีสักตัวเลยเดี๋ยวต้องไปหาแล้วก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตขายของกันหน่อยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ช่องผมเนี่ยทำเสื้อแฟชั่น Roblox ออกมาขายนะครับ สามารถเข้ากลุ่มได้ใน description เลยนะ ซึ่งบอกเลยว่าคอลเลกชันนี้เนี่ยเปลี่ยนสีได้ทั้งร้านเลยนั่นเองนะครับผม วิธีการเปลี่ยนเนี่ยก็แค่เราเปลี่ยนที่สีตัวเรานะครับผม สีเสื้อเนี่ยก็จะเปลี่ยนตามไปเลยเช่นกันนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผม ไปตามกันได้ไป มาท่อนเด็ด
Feel และเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าเช็คแม่งจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด